ตามเขาไปค่ะมาถึงไม่มีใครอยู่บ้านเลย เขาไปถอนถั่วกัน เดี๋ยวตามไปดูค่ะ เดินไปสวนกัน ไปด้วยเหรอจักรแลน ขมเร็วๆขมนั่นมาอีเขียวไปก่อนแล้ว นี่ค่ะพี่ชายปลูกเผือกเอาไว้ นี่หลานสาว <laughs> น้องมะนาวค่ะน้องมะนาว มะอึกใช่ไหม เนี่ยต้นมะอึก เหมือนที่บ้านยายเลย อุ้ยเขาถอนกันตรงไหนทำไมรกจัง เดี๋ยวพาไปดูสระน้ำค่ะ นี่ค่ะ สระน้ำบ้านพี่ชาย แล้วก็ไปดู อุ้ย สงสัยจะไปไม่ถึงค่ะ ร้อนมาก นี่ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะค่ะ กำลังออกดอกนะคะไหน น้องนาว ไหนดอกเงาะ หมดหน้าแล้วเขาแตกยอดเฉยๆ เขาอยู่นู่นนะคะในสวนนู่นไกลมาก ร้อนค่ะไม่ได้เอาร่มมา
สวัสดีครับปลาดุก
น้องนาวไปกวนให้มันขึ้นมาสิลูก ไม่มีปลาดุกเลยมันร้อนลูกมันหลบ มีผักหนามด้วยค่ะ เห็นผักหนามไหมคะ เดี๋ยวนั่งดู มีดอกบัวด้วย นี่ค่ะบัว เห็นปลาไหมน้องนาวบอกเห็นปลาไหมดำๆไหน เห็นไหมคะปลาดุก พี่ชายเลี้ยงเอาไว้ เห็นแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวเขาตื่นเขานึกว่าเราให้อาหารเขา ไปนั่งพักที่ร่มตรงนู้นก่อน เถียงนาน้อยอุ้ย น้ำแฉะค่ะเกือบตกน้ำ เดี๋ยวไปดูหลานชายหน่อยค่ะเมื่อวานบอกว่า ตัดต้น ไผ่ โดนขวาน หัวแตกนี้ ลูกมะแว้งนะคะ นี่ต้นบอนค่ะ เป็นยังไงต้อม ฮะ เป็นยังไงกี่เข็ม น้องนา เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนค่อยเดินไปสวน ไปไม่ไหวว่าตะเอิญ โอ้ไปช่วยเขาปลิดถั่วไป ได้เยอะยังอ่ะ เหรอ นี่ค่ะ ถั่วดิน สองคนไปช่วยปลิดถั่วแล้ว อยู่ไกลๆนู่น พาไปถอนถั่วดินค่ะนู่นเขาถอนอยู่ที่นู่นเดี๋ยว ดูทางสิคะ ค่อยๆเดินไป ร้อนด้วยค่ะ แดดเปรี้ยงมาก ร้อนมากค่ะ ดูสิคะแดด โอ้ย เดี๋ยว ตามเข้าไปค่ะ เดี๋ยวดูทางนะคะ ป่าข้าวโพดเก่า น้องหมาก็ไปด้วยตลอด โอ้ย โอ้ ไปทางไหนต่อเนี่ย สงสัยต้องลุยไปอย่างนี้เลยค่ะ ฮึบ โอ้ พี่ อยากมา หนูจะมาดู ทิศอ่ะ นู่น โอ้พี่ชายอยู่นู่นค่ะ
นู่นใหญ่
พี่สะใภ้ ดูนะคะ
พี่ชายหลาน
คนช่วยปิดถั่วฟันเหยินอยู่แล้วนะคะ
ไม่เจาะถั่วป้าหมดนะ
<laughs> อย่าเฉาะถั่วนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปช่วยปิดถั่วกันนะคะ แล้ว ค่อยถ่ายต่อค่ะร้อนมาก สู้แดดสู้ฝนค่ะ สู้ <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้เรากำลังหลบอยู่ในร่มนะคะ เซียนปิดถั่วค่ะ อันนี้ถั่วอะไรนะพี่
ถั่วบ้านนะถั่วโบราณเราเนี่ยเขาเรียกถั่วโบราณถั่วดินเนี่ยถั่วลิสง
ถั่วบ้านถั่วดิน นี่ค่ะดูเพื่อนๆหัวจะเล็กๆอย่างนี้นะคะ ไม่ได้หัวใหญ่ๆ
ฮะ จะร้อนหนึ่งเหรอ
พี่ชายเข้าสวนมาตอนนี้เอนหลังก่อน
แบตมันใช้ได้ทั้งวันเลย
ดูเด็กๆทำอะไรกัน หาเหาค่ะ สุมหัวค่ะ เด็กชายอนนบ นี่น้องมะนาว ตั้งใจมากค่ะ หาเหากินป่ะลูก <laughs> ไอ้นา หนูทำอะไรลูก ฮะ ไหนดูเหาก่อน
เขาว่างั้นเขาว่าแบต
มีไหมลูก
ไอ้ที่เล็กๆนี่ก็หนัก
ได้แล้วสองตัว
ได้แล้ว2 ตัวแล้ว
ก็อยากได้เอง
หนักกว่าอย่างโยกอีกนะ
นี่ค่ะถ่วดิน
เพราะมันหนักเรื่องมัน
ถั่วลิสง
น้ำยาหมดแล้วมันก็ยังแรงหนัก
อันนู้นหลานเขยค่ะ เมื่อวานหัวแตก นะคะ วิ่งชนขวาน ขวานบินไปเลย ช่วยกันปิดถั่ว
ก็ถ้ามันช่วยหลานตั้งแต่เช้ามันก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่างนี้มันต้องถ่ายอย่างนี้เนี่ย
นี่มันต้องถ่ายอย่างนี้ <laughs> นี่พี่ชายนะคะ
เอ๊ะมันไม่ใช่พี่ชายหรอก
จะมืด
<laughs> ลุง
<laughs> มันไม่ชัด มันย้อนแสง
ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
ทิศก็เนาะ หนูก็จะเก็บภาพดูสิ จะให้ดูท่าทางคนนั่งเด็ดถั่วค่ะ ระวังหงายท้องลงไปนะ นู่น
น้ำอีกแก
จะไปโดดน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับไปบ้านก็หลับ
พี่เดินก่อน หนูจะถ่ายคลิป น้ำลึกนะ เล่นอะไรกันเนี่ย พ่อโคลนเหรอ
พ่อโค
เดี๋ยวซูมดูหน่อยนะคะ ดู
สีชมพูเลย
โอ้ ผิวเป็นสีชมพูเลย
นู่นน่ะ
ไม่อยู่ด้วยแล้วปล่อย มะเขือพวงหนูยังไม่ออกลูกเลยที่บ้าน
มาแหวง
ฮะ มาแวงเหรอ แล้วที่หนูเอาไปปลูกมันมะอะไรอ่ะ ตายแล้ว ฝนตกแล้ว เนี่ยที่ต้นหอมอ่ะของหนูก็ผอมแบบเนี้ย ใครปลูกเนี่ย ฮะ เหรอ
เสียเวลาเสียแรง
ดินตั้งเยอะใช่ไหม เดี๋ยวไปดูบ่อปลาดุกกันค่ะ จ้ะ เดี๋ยว ไหนอะ ทำไมไม่มีปลาเลยอะ
ลืม
นู่นนู่น ทางนู้นเยอะอาทิตย์เนี่ย ปลาดุก
ตกตรงนี้ทำไมห้อยยังป้อนปลา
ต้มทำอะไร ต้มถั่ว เกือบสุกแล้ว ว่าไง ตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่เกด แดน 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 เดี๋ยวดูแมวทะเลาะกับหมาก่อน <laughs> ไปกินถั่วต้มกันดีกว่า นี่
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องหมูในอวย สวัสดีค่ะ